ศิลปะนี่มันเป็น มันเป็นวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่แต่ละอารมณ์ของศิลปินแต่ละพื้นที่ เพราะฉะนั้นเวลาศิลปินได้มาเจอกันได้มาพูดคุยกันได้มาแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้มาสร้างผลงานร่วมกันมันเหมือนกับการถ่ายเทแลกเปลี่ยนกันเชื่อมต่ออย่างวันนี้ก็มีศิลปินอีกท่านหนึ่งของสิงคโปร์มาติดต่อลูกชายผม นี่ก็แสดงว่าเป็นจุดเป้าหมายนิมิตหมายที่ดีเขาชวนไปคอลแลบที่สิงคโปร์จะเอาลูกชายผมไปที่สิงคโปร์เขาบอกว่าการถ้าอยู่ไปทำที่นู่นนะรายได้เพื่อนเขาได้หลักล้านเลย นี่มันก็มันก็ทำให้เห็นชัดว่าเป็นเริ่มเริ่มจะจับต้องได้เป็นจาก อ่าไม่ ถ้าเราอยู่บ้านอย่างเดียวมันก็ไม่มีอะไรเชื่อมต่อแต่พอเราออกมามันเหมือนกับแลกเปลี่ยนตั้งแต่สมัยโบราณอ่ะ การแลกเปลี่ยนซื้อขายหรือว่าของกินของใช้พอยุคนี้ก็เจริญขึ้นเป็นการเชื่อมต่อด้วยศิลปะกับศิลปะได้ถ่ายเทแลกเปลี่ยนกัน อ่าแลกเปลี่ยนกันถ่ายทอดกันช่วยเหลือกันเชื่อมโยงกัน เหมือนศิลปะมันมันเป็นอะไรที่ฟรีดอม มันเป็นสิ่งที่สวยงามเอาบุคคลที่มีจิตใจรักศิลปะที่สวยงามมาเจอกันมันก็จะมีแต่เรื่องสวยงามมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตประจำวัน ตรงนี้จิตวิญญาณตัวนี้สำคัญมากเลยฮะ ที่ได้เชื่อมต่อกันเลยและทุกอย่างเดี๋ยวมันจะตามมาเองครับเป็น step step ไม่ว่าธุรกิจเศรษฐกิจหรืออะไรมันจะตามมาเองทีหลังเอาจิตวิญญาณให้ให้ได้จุดประกายเริ่มต้นก่อน ตัวนี้สำคัญที่สุดเลยฮะ และเมื่อทุกอย่างสวยงามและดีพร้อม สิ่งดีๆมันจะตามมาเรื่อยๆเป็น step step อะ ครับ